10 สัญญาณที่จะบอกว่าชาตินี้ไม่มีวันรวย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง THE MONEY TRICK แค่เห็นชื่อคลิปก็ต้องมีสะดุ้งกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ เพราะความจนไม่ได้วัดกันที่เงินทอง แต่เป็นนิสัยต่างหาก วันนี้ THE MONEY TRICK ชวนทุกคนมา checklist 10 นิสัยแย่ๆ ที่จะเป็นสัญญาณเตือนว่าชาตินี้คุณจะไม่มีวันรวย พร้อมวิธีแก้เพื่อชีวิตที่มีความมั่นคงในอนาคต ลองมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง 1. ขยันทำงานหนักแบบไม่ฉลาด ยึดถือแต่ความเชื่อเก่าๆ ว่าความขยันจะช่วยให้ชีวิตประสบความสำเร็จ เชื่อว่าการทำงานหนักจะนำไปสู่ความมั่นคง แต่ในความเป็นจริงแล้วการทำงานหนักอย่างเดียวไม่มากพอที่จะทำให้คุณรวยได้ หากไม่รู้จักพลิกแพลงและต่อยอด ดังคำกล่าวที่ว่าขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย ไม่ได้หมายความว่าการทำงานเป็นลูกจ้างหรือพนักงานจะไม่ดีหรือไม่มีวันรวยนะครับ แต่หมายความว่าคุณจะต้องฉลาด รู้จักช่องทางทำมาหากิน รู้จักนำเงินที่ได้ไปลงทุน ไม่ว่าจะลงทุนกับตัวเอง หรือลงทุนในทรัพย์สิน เช่น หุ้น กองทุนรวม ต้องรู้จักประโยชน์จากดอกเบี้ยทบต้น จะช่วยให้เงินงอกได้ และชีวิตจะเหนื่อยน้อยลงครับ ลิดเดลแมน ที่ปรึกษาทางการเงินกล่าวว่า เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะมีความมั่นคงในอนาคต คุณจะต้องมีความฉลาดในการทำงานพอๆกับการทำงานหนักด้วย 2. เห็นการออมสำคัญกว่าการสร้างรายได้ มุ่งเน้นแต่การออมแต่ไม่หาทางสร้างรายได้ที่ 2 ที่ 3 การใช้เงินอย่างระมัดระวังเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่คุณควรมีความคิดที่จะสร้างความร่ำรวยควบคู่กันไป อย่ามุ่งแต่จะประหยัดตระหนี่ถี่เหนียวจนพลาดโอกาสที่สำคัญ หากสังเกตเหล่าเศรษฐีจะมีจุดร่วมเหมือนกันก็คือ การพัฒนาการสร้างรายได้ในหลาย ๆ รูปแบบ การพัฒนาการสร้างรายได้ในหลาย ๆ รูปแบบ และมีนิสัยออมแบบชาญฉลาด 3. เงินเดือนน้อยนิดชีวิตร้อยล้าน ให้ความสำคัญกับการซื้อของฟุ่มเฟือยที่ไม่ได้สร้างมูลค่าในอนาคต ต่อให้คุณมีเงินเดือนเป็นแสน แต่มีนิสัยใช้เงินเกินตัว เงินเก็บก็เป็นศูนย์อยู่ดี การมุ่งซื้อแต่สิ่งของหรู กินหรู อยู่สบาย เพื่อยกระดับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ใช้ชีวิตสุดแซ่บใน IG ทำได้ก็แค่เหมือนรวยแหละครับ แต่ความเป็นจริงสิ่งนี้ยิ่งทำให้ห่างจากความมั่งคั่ง แถมยังทำให้อนาคตของคุณไม่มั่นคงด้วย เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจะไม่มีเงินใช้อันตรายมากๆครับ 4. มัวไล่ตามความฝันของคนอื่น ไม่ใช่ความฝันของคุณ การดิ้นรนจะทำตามความฝันหรือเป้าหมายของคนอื่น มักทำให้คุณไม่มีความสุข และไม่พอใจกับอาชีพที่คุณเลือก เช่นเดียวกับการที่พ่อแม่ยัดเยียดความฝันตัวเองให้กับลูก ปัจจัยหนึ่งของความสำเร็จหรือการรักในสิ่งที่ตัวเองทำ ซึ่งจะทำให้เราตั้งใจใฝ่หาในความชอบของตัวเอง สร้างสรรค์จนสร้างทางเลือกดีๆให้แก่ตัวเอง ดังนั้นถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญกับความฝันของตัวเอง แต่ใช้ชีวิตเป็นเงาของคนอื่นแบบนั้น ก็คงทำให้รวยยากครับ 5. มักใช้จ่ายก่อนแล้วเหลือเท่าไหร่ค่อยออม หลักที่ถูกก็คือต้องออมก่อนใช้ เพราะถ้าใช้ก่อนมักจะไม่เหลือให้ออม เมื่อคนเรามีเงินอยู่ในมือ มักมีแต่เรื่องต้องใช้จ่าย เพราะสิ่งล่อตาล่อใจช่างเยอะซะเหลือเกิน สำหรับมือใหม่อาจจะต้องข่มใจไว้สักหน่อยนะครับ เริ่มจากการแบ่ง 10% ของเงินเดือนหักเก็บไว้ออมก่อน อาจแบ่งไปใส่ในบัญชีออมทรัพย์ หรือซื้อกองทุนรวมเป็นต้น ทำแบบนี้ทุกๆเดือนจะค่อยๆเพิ่มปริมาณเงินออมไปเรื่อยๆ ให้สัมพันธ์กับค่าใช้จ่ายของตนเอง 6. ไม่กล้าออกจากคอมฟอร์ทโซน ไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า ไม่กล้าคว้าโอกาสสำคัญ พอใจอยู่ที่เดิม พอใจกับงานประจำที่มีความมั่นคงแล้ว ณ จุดหนึ่งก็จะถึงเวลาที่มั่นคง แต่คงไม่ไปถึงความมั่งคั่ง การเป็นเศรษฐีไม่ใช่เรื่องง่าย คนรวยจะเรียนรู้วิธีเอาชนะความหวาดกลัว กล้าแสวงหาความเสี่ยง และความไม่มั่นคง แต่ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะกระโดดไปลุยเลยแบบไม่ศึกษาอะไร พวกเขาจะคำนวณความเสี่ยงและหาวิธีรับมือ เป็นปัจจัยสำคัญในการบรรลุความสำเร็จ 7. ไม่กล้าลงทุนในสิ่งที่จับต้องได้ อะไรที่ควรเสี่ยงดันไม่ยอมเสี่ยง แต่กลับไปกล้าเสี่ยงกับเรื่องหวย คุณควรเริ่มลงทุนในสลากออมทรัพย์ กองทุน RMF หรือกองทุนที่ใช้เงินลงทุนต่ำ ซึ่งเดี๋ยวนี้กองทุนขั้นต่ำแค่ 1 บาทก็ลงทุนได้แล้วครับ ไม่ต้องรอเงินเยอะ อยากเริ่มเริ่มได้เลย และจงจำไว้นะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง แต่คุณสามารถลงทุนได้โดยไม่ต้องเสี่ยงมาก หรือใช้ความพยายามมากก็ได้ โดยต้องแลกมากับเวลา ขอให้ใจเย็นๆครับ 8. ไร้เป้าหมายทางการเงิน ไม่มีจุดหมายปลายทางทางด้านการเงิน ไม่มีจุดหมายทางการเงินด้วย มีแต่ความฝันลอยๆ ว่าอยากมีเงิน 10 ล้าน แต่ไม่มีการวัดผล ไม่มีขั้นตอนในการทำให้ตัวเองไปถึงจุดนั้นเลย คุณจะมีแรงเดินได้ยังไง ถ้าไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เริ่มสร้างเป้าหมายที่เจาะจงชัดเจนตั้งแต่วันนี้ เพื่อวางแผนการเงินต่อไป ลองถามตัวเองนะครับว่าจะเอาเงินไปทำอะไร เช่น จะซื้อบ้าน จะอยู่ต่างประเทศ หรือจะไว้เพื่อเกษียณ แล้ว list deadline ของตัวเองว่าจะใช้เวลากี่ปี ต้องใช้เงินกี่บาท เฉลี่ยแล้วต้องเก็บวันละเท่าไหร่ เพื่อให้การสะสมเงินแต่ละครั้งมีความสนุกมากขึ้น 9. เชื่อว่าความรวยเป็นเรื่องของโชค คิดไปเองว่าคนรวยได้จากความโชคดี เพราะเกิดมามีพ่อแม่รวย เพราะมีสิทธิพิเศษ แต่ในโลกของความเป็นจริง คือโลกนี้เน้นทุนนิยม คุณมีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยได้ทุกเมื่อขึ้นอยู่กับว่าเราสร้างมูลค่ามากแค่ไหน คนรวยก็เคยมีความล้มเหลว และต้องผลักดันตนเองเหมือนกันกว่าจะถึงจุดนี้ 10. จมอยู่กับความจนข้ออ้างเยอะไม่ยอมเรียนรู้และพัฒนา คิดว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม มีแต่สิ่งเลวร้าย ทำไมคนนั้นถึงไม่ใช่เรา ทำไมเราไม่เกิดมารวย ทำไมเราถึงซวยขนาดนี้ แต่เวลาใครหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ ก็ไม่คว้ามันเอาไว้ มีแต่ข้ออ้าง มีแต่ปัญหา ทั้งที่รู้ว่าควรทำอะไร แต่ก็ไม่เริ่มต้นสักอย่าง รู้ตัววันนี้แก้ไขปัญหาตอนนี้ก็ยังไม่สายครับ ลองเปลี่ยนนิสัย แล้วศึกษาพัฒนาเพิ่มเติมให้เข้าใกล้กับความสำเร็จ และมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยสมใจกันนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเงิน การลงทุน หรือแรงบันดาลใจในการออมเงิน ฝากกดติดตามช่อง The Money Trick ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ